สวัสดีครับ พบกับ channel Buffalo Lost ในเกม Big Ambition นะครับ ธุรกิจน้อยร้อยล้านนะครับ ก็เป็นเกมแนวธุรกิจแบบซิมทั่วไปนะครับ Simulator อะไรประมาณนี้ครับ หัดสร้างร้านนะครับผม โอเคฮะ เข้ามาเกมตอนแรกก็จะเป็นให้เลือกนะ โหมดง่าย โหมดปานกลางฮะ แล้วก็โหมดยากนะ ผมก็จะเลือกโหมดปานกลางแล้วกันนะครับไปอ่ะเป็นภาษาไทยด้วย ผมเคยเล่นภาคภาษาอังกฤษไปแล้วเนี่ย ผมค่อนข้างงงนะครับ ไม่แตกฉานเท่าไหร่ พอเล่นภาษาไทยเนี่ย ผมเลยรู้สึกว่าเกมมันน่าเล่นขึ้นนะ โอเคฮะ ตัวละครเราชื่อ Buffalo Lost ครับผม แน่นอนฮะ แล้วนี่ก็สุ่มมานะครับ โอ้ ไม่ใช่ เราเล่นเป็นผู้ชายนะครับ กล้ามใหญ่ไปเลย ผอมฮะดูขาวครับผม หน้าทรงผม หน้าแก่ไปนิดนึงนะฮะ ตรงนี้น่าจะเท่กว่าฮะผมดำครับ เท่กว่านะ อ่าฮะ เป็นนี้ดีกว่า นักธุรกิจดีกว่า โอเค รองเท้าดำฮะ โคตรใช่ฮะ โอเคฮะ เราได้นักธุรกิจของเราครับเป็นผู้ชายนะ แล้วก็ชื่อ Buffalo Lost นะครับผม ไปเริ่มวันแรกกัน นี่มันก็ผ่านมาสามเดือนแล้ว หลังจากที่คุณยายเสียชีวิต รู้ว่าฉันเป็นผู้ใหญ่แล้ว ฉันอายุสิบแปด โอ้ ตัวละครเราอายุสิบแปดนะฮะ มันน่ากลัวเหมือนกันที่มีคนดูแลฉันแล้ว ก็ประมาณว่าญาติผู้ใหญ่เสียนะครับ แล้วเขาต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเองนะครับ ตอนอายุสิบแปดก็เริ่มธุรกิจเลยไปผมโหลดเอ่อแปลเกมเป็นภาษาไทยมาจากเว็บแปลเกมอินดี้นะครับผม มีโทรศัพท์เข้ามานะครับ ประมาณว่าให้กำลังใจฮะ น่าจะเป็นลุง วิธีการเล่นเริ่มแรกครับ เราก็จะมี quest ครับ ซ้ายบนนะ เดินทางเอ่อและเช่า สี่สิบห้า ถนนสายที่สามฮะ การเคลื่อนที่ฮะ คลิกเลย คลิกเลยฮะ เนี่ยฮะ อ่า อันนี้เป็น map นะ กด M นะครับ เป็น map ฮะ ไปที่ถนน สี่สิบห้า สี่สิบห้า ก็คือตรงนี้ฮะ สี่สิบห้า สายที่สามฮะ ตั้งเป็นจุดเป้าหมายฮะ จุดปลายทาง อ่า โอเคครับ ตรงกลางจอครับ ข้างบน ข้างบนครับ จะมีเอ่อนำทางนะ เราก็เดินตามไปได้เลยครับ คลิกขวาเลื่อนซ้ายขวาเป็นเปลี่ยนมุมกล้องเป็นทาง น่าจะเกมน่าจะให้เราเดินไปเช่าตึกนะ เข้าไปเลยฮะ ส่งข้อเสนอซื้ออาคารไม่ได้ครับ เพราะเราเงินไม่พอ ขวามือบนฮะ มีเงินหนึ่ง หนึ่งหมื่นเหรียญนะ อ่า แต่ค่าเช่ารายวันนะ สี่สิบสี่เหรียญครับ เครื่องใช้ไฟฟ้า เก้าสิบ ค่าแรกเข้า หนึ่งพันสามร้อยสิบหก เหรียญนะครับผม ไป เรากดเช่าอาคารนะ เช่าอาคารเพื่อที่เราจะใช้ในการเปิดร้านนะ อ่า ภารกิจต่อไปครับ พักผ่อนจนกว่าจะเต็ม เดี๋ยวเราคลิกเข้าไปก่อน อ๋อ อันนี้เป็นที่พักของเรานะฮะ เราเช่าห้องพักนะครับผม เติมนอนฮะ นอนจนกว่าพลังจะเต็ม ซ้ายมือบนจะมีพลังชีวิตเรานะครับ รูปสายฟ้านะ นอนสักเก้าชั่วโมงครับ เป็นปกติของมวลชนชาวไทยนะฮะ <laughs> นะซ้ายมือบนก็เต็มแล้ว แต่ว่าพลังที่ลดลง มาก็คืออาหารลุงนิดหน่อยเขามันดีให้เรานะ
And uh, transfer the
ตามภารกิจฮะ ซื้อตู้เย็นจากร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าฮะ ก็เดินตามที่เขากำหนดเลยนะ อ่านว่าอะไรฮะ Square Appliance เหรอ ร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วกันนะ อ้าว เข้าไม่ได้ฮะ อ๋อ เปิดเก้าโมง แต่เรามาเร็วเกินตอนนี้หกโมงห้าสิบหกฮะ โอเค เราก็ขอนั่งงีบอะนะ นั่งงีบถึงเก้าโมงนะฮะ <laughs> โอเค ไปฮะเก้าโมงแล้วเข้าได้ครับ ไปซื้อตู้เย็นกันนะ ตู้เย็นธรรมดา ตู้เย็นธรรมดา นี่ฮะอ๋อลูกศรให้คลิกฮะเจอละเฮ้ยแบกกล่องมาแล้วเว้ยตรงนี้ต้องต่อคิวนะฮะ โอ้โห เกมมันโคตรใช่ เราเป็นคนไทยเราต้องแทรกสิครับ ใช่ไหม ผมเคยทำซีรีส์เกมนี้ไปแล้ว แต่ผมรู้สึกไม่โอเค ผมก็เลยมาทำใหม่ในภาษาไทยนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆพี่น้องเข้าใจในการเล่นไปด้วยกันนะ แล้วเราก็วิ่งกลับบ้านครับ ตู้แน่นอนครับ ตู้เย็น ตู้เย็นที่เราซื้อมาเราจะต้องเอาไปไว้ที่บ้านนะครับ อ่า มาถึงแล้วฮะ มาถึงแล้วกด P ครับวาง โอเคเราวางละ ภารกิจต่อไปครับ ไปที่ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตและซื้ออาหารสดอย่างน้อย สาม ชิ้นนะ ก็จะมีนำทางครับ ชื่อร้านเอลกาโต้ฟู้ดมาร์เก็ตเจ็ดสิบ เมตร โอ้ย โอ้โห โดนชนนะ อ่า เรามาถึงที่ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตแล้ว เสียงอันนี้คือเสียงตู้เย็นในร้านซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ไม่ใช่เสียงจากสิ่งแวดล้อมรอบตัวผมนะครับผม <laughs> ถ้าเข้ามาในร้านนี้จะมีเสียงนะ บอกไว้ก่อนนะครับ เนี่ยครับ หายแล้วนะ โอเค ไป เข้าไปใหม่ ซื้ออาหารสดอย่างน้อย สาม ชิ้นนะ อ่า โอ้ต้องเอาตะกร้าด้วยนะ โอ้ เดินถือเปล่าก็ไม่ได้ หนึ่ง สอง สามฮะ เราซื้อไปสิบเลยครับผม จะได้ไม่ต้องวิ่งมาบ่อยนะ โอเค ตอนนี้สังเกตได้ว่าเงินข้างบนเราเหลือ หกพันเจ็ดร้อยสิบสี่ ยู เอส ดอลลาร์ ไม่ใช่ ยู เอส ดอลลาร์ เรียกเป็นเหรียญแล้วกันนะ เราก็ต้องวิ่งนะครับ มีความหิว มีความเหนื่อยนะครับ เกมนี้ฮะ และไม่สามารถขโมยรถคนอื่นได้แบบ จี เอ นะ <laughs> อ่ะ ถึงบ้านแล้วฮะ ใส่ตู้เย็นนะ กินอาหารสดนะ นี่ฮะ กินแล้วฮะ สังเกตได้ว่าเห็นไหมขวา เออ ซ้ายบนฮะ เต็มละ พลังสีแดง เจ้าหนู ลุงจ่ายเงินค่าเช่าเดือนแรกไปแล้วนะ แต่แค่ครั้งเดียวนะ ประมาณว่าจ่ายให้เราก้อนแรกแต่เราต้องออกไปทำงานฮะ หาเงินเลี้ยงชีพของตัวเอง เออ อ่า ตอนนี้ก็ให้ไปหางานทำที่ซูเปอร์มาร์เก็ตครับ ก็คือซูเปอร์มาร์เก็ตที่เราไปซื้อของสดนั่นเองครับ เอลกาโตฟู้ดมาร์เก็ต วิ่งกลับที่เดิม เออเกมระบบค่อนข้างดีเลยครับ แนะนำให้เล่นนะ สำหรับใครที่มีความฝันที่อยากจะทำธุรกิจของตัวเองนะ ก็จะได้เรียนรู้ระบบอะไรด้วยค่อนข้างสมจริงนะ ละเอียดเลยนะครับ ป้ายสมัครงานนะผม โอเค เราไปที่ป้ายสมัครงานนะ ยอมรับงานครับ โอ้โห ดูตารางงานเนี่ยฮะ วันจันทร์ถึงอาทิตย์ทำแปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะ หยุดทุกวันศุกร์นะฮะ ไปรับสมัครครับผม ตั้งเป็นจุดหมายปลายทาง ทำงานต่อไปจนกว่าคุณจะหาเงินได้ครบ สามร้อย เหรียญ จากงานใหม่ของคุณ แต่ว่าตอนนี้เราบ่ายโมงแล้วฮะ ฉะนั้นเราต้องมาใหม่ในอีกวันหนึ่งเวลา แปดจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับผม คือแปดโมงเช้านั่นเองแหละ ก่อนที่จะเป็นนายตัวเองครับ ก็ต้องลูกจ้างมาก่อนนะ อ่า เกมมันก็สอนชัดเจนนะครับ อ่า เราก็นอน เราเข้างานแปดโมงครับ ฉะนั้นน่ะ เราจะตื่นแปดโมงไม่ได้ครับ เราต้องตื่นก่อนนะครับผม แต่ว่าเกมเนี่ย มันไม่มีอาบน้ำนะ อ่า วันแรกเห็นไหมครับ รายจ่ายเรา ลบไปสี่สิบสามเหรียญนะครับมาถึงตื่นมาเราก็กินอาหารนะครับอาหารเต็มแล้วอ่าโอเคเราก็ไปทำงานได้ครับเข้างานแปดโมงถึงสี่โมงเย็นนะครับตามภารกิจเราต้องทำงานหาได้สามร้อยเหรียญนะนี่ปฏิทินครับวันพุธวันที่สามครับข้างบนนะครับคุณได้รับข้อความจากจอร์จเฮอร์นันเดสซึ่งผมไม่สนใจครับผมจะไปทำงานเริ่มทำงานครับผมอันนี้ก็เร่งเวลาครับเราก็ทำงานนี้ดูเขาทำงานหน่อยนะครับเป็นแคชเชียร์เออแบบตอนเช้าเราจะเข้างานสายนิดหน่อยครับเขาก็เลยโทรมาเตือนเรานะไปกดข้ามไปเลยครับกดข้ามไปถึงเวลาที่เราเลิกงานนะตอนนี้เราก็ได้เลิกงานแล้วนะครับที่สี่โมงเย็นนะแน่นอนครับเราต้องรีบกลับไปพักผ่อนนะครับตามชีวิตจริงครับไปกินข้าวดูหนังฟังเพลงอะไรก็ว่ากันไปนะครับเพราะว่าเราทำงานเหนื่อยไงเราทำงานเหนื่อยทั้งวันเราต้องพักผ่อนเราไปกินเหล้ากินอะไรมาตื่นไม่ไหวครับแม่เป็นไงโคตรใช่ตึกไหนล่ะจำไม่ได้แล้วคนเนี้ย <laughs> กลับไปนอนก่อนเออเจอแสดงว่าวันนี้เราไปสายเราตื่นครึ่งวันต่อมาเราต้องตื่นเร็วขึ้นครับเจ็ดโมงตรงโอเคนะฮะวางแผนกันด้วยนะครับผมอ่าเห็นไหมวันนี้เราได้เงินจากการทำงานแล้วก็หักค่าต่างๆค่าเช่าอะไรพวกเนี้ยเราได้หนึ่งร้อยห้าสิบสามเหรียญนะครับแล้วตอนนี้เราหิวนะครับเกะข้างบนซ้ายบนขึ้นว่าเราหิวนะหายหมดเลยอ่ะแต่ถ้าเรากินจะเต็มนะครับนะเต็มละอ่าโอเคคราวนี้เราพร้อมที่จะไปทำงานนะโอ้โหมีอัปเดตนี่มีป้ายเขาเรียกป้ายบิลบอร์ดอะไรด้วยฮะสุดยอดตอนนี้ก็เวลาเจ็ดโมงครึ่งครับเรามาถึงเร็วนะเราเริ่มทำงานก่อนเลยครับเราเข้างานก่อนเลยครับเพราะว่าเราฟิตจัดนะฮะโอ้โหนะไม่รู้ว่ามี โอ ที หรือเปล่าครับแต่ว่าเรามาถึงก่อนเราจะใช้เวลาให้มันฟุ่มเฟือยไม่ได้นะฮะโอเคครับแน่นอนครับเรากดข้ามเวลาไปเลยนะฮะจะได้ไม่เสียเวลาอ่า เราบวกมาสองร้อยครับได้ทำงานเสร็จได้เงินเลยนะครับลุงโทรมา
The old block, just something.
ฮะ ลุงว่าต
A friend
อนเขาเริ่มธุรกิจ แรกก็อายุเท่าๆหลาน
over at uh, Jensen Capital.
นี่แหละ แล้วก็นะถ้าอยาก
That's who you ask for.
หลานจะกู้เงิน เพื่อเริ่มอะไรสักอย่างลุงมีเพื่อนที่
And to say hi for me.
Jensen Capital ก็คือเราเข้าไปที่ Jensen Capital ครับเข้าไปยืมเงินนะเพื่อสำหรับการเริ่มธุรกิจแรกของเรานั่นเองครับไปเข้ามาแล้วฮะสวัสดีมีอะไรให้ฉันช่วยไหมลงทุนครั้งใหม่กู้ยืมเงินครั้งใหม่เรากดอะไรดีฮะลงทุนแล้วกันอ๋อนี่มันกองทุนฮะซึ่งไม่ใช่เป้าหมายที่เราจะมานะเราต้องมากู้ยืมเงินครับตามภารกิจซ้ายซ้ายมือกู้ยืมเงินครั้งใหม่ครับผมจำนวนเงินที่ต้องการกู้ยืม หนึ่งหมื่นห้าพัน ยู เอส โอ้โหดอกเบี้ยรายวัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอโคตรใช่โอเคยืมเลยเรากู้บังอ่ะเราแบบประมาณกู้บังอ่ะเออแต่จำเป็นนะครับนี่ภารกิจต่อไปฮะค้นหาและเช่าอาคารค้าปลีกที่มีขนาดสูงสุด เจ็ดสิบห้า ตารางเมตรฮะใน Garment District โดยใช้ Google Map โอเคคือถนนเส้นเนี่ยในย่านเนี่ยเขาเรียกว่า Garment District นะครับฉะนั้นเราก็สามารถที่จะเช่าตึกในย่านนี้เท่านั้นนะ เนี่ยฮะก็เป็นย่านครับเป็นย่านฉะนั้นเราก็ต้องเช่าอยู่ที่ใกล้ๆที่นอนของเราถูกต้องไหมครับถ้างั้นนะมันจะเดินไกลนะเราก็หาคลิกร้านครับเนี่ยฮะย่านท้องถิ่น Garment District ฮะเราเจอแล้วครับห้าสิบสามถนนถนนสายที่สามนะครับผมอาคารนี้เป็นทรัพย์สินส่วนตัวอ้าวอะไรวะพร้อมสำหรับการเช่า อ๋อโอเคครับเนี่ยครับมันต้องขึ้นมาพร้อมสำหรับการเช่าน่าได้แล้วโอ้โหอาคารเนี้ยค่าเช่ารายวันยี่สิบเหรียญนะเครื่องใช้ไฟฟ้าหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญนะค่าแรกเข้าหกร้อยเหรียญนะแต่ไม่มีปัญหาครับเรามีตังเราเรายืมมาเออ เราต้นธุรกิจใหม่ฮะภารกิจเขาให้เปิดร้าน gift shop เนาะเราก็ต้องควรจะคลิกร้าน gift shop ครับผมแล้วก็ตั้งชื่อ gift shop นะครับฉะนั้นแน่นอนครับผม Buffalo Lot Buffalo Gift Shop นะครับผมแน่ภาษาไทยได้ไหมเฮ้ยภาษาไทยได้ดิโคตรใช่ โคตรสุดผมติดจากไอ้ฟีฟ่ามาเนี่ยโคตรใช่เนี่ย <laughs> มาฮะ Buffalo Gift Shop นะครับสาขาหนึ่งไหมสาขาหนึ่งนะโอเคเอายาวไปช่างมัน เขียนแค่หนึ่งพอไปอ่ะเสร็จแล้วภารกิจนะออกจากงานที่ที่คุณทำอยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตอ้าวเพิ่งทำไปสองวันให้ลาออกแล้วก็ลาออกสิครับหวานเจี๊ยบมีโทรศัพท์เข้ามาครับมีหลานเป็นเจ้าของร้าน
So very good.
gift shop ไปแล้วเหรอเนี่ยเยี่ยมมากๆเยี่ยมไปเลยคราวนี้เราต้อง
Very good. Now we got some shopping to do.
ไปช้อปปิ้งกันหน่อย
Furniture and uh, some really nice products they're selling there.
แล้ว เราจะไปหาเฟอร์นิเจอร์แล้วก็สินค้า ดีไปขายใน
And uh,
ในนั้นกันแล้วลุงก็อยากจะพูดถึงเรื่องหนึ่งพอดีลุงเพิ่ง
I wanted to mention at a car dealership, and we found
ลงทุนเป็น
kind of an old wreck of a car, and uh,
ตัวแทนจำหน่ายรถแล้วนะแล้ว ลุงเจอแบบว่าซากรถ
but it still runs.
อยู่แต่มันยังขับได้นะ
It's not much,
หลานเอาไปขับได้
but it's yours if you want it.
เลยนะ ถ้าหลานต้องการ
Please
ก็คือให้รถเรามาขับอะครับซื้อของนะฮะโอ้โหลุงเฟสใจดีจัดฮะแน่นอนนะครับเรารวยครับแต่เราต้องการรถนะครับนี่รถของลุงเฟสฮะลุงเฟสจอดไว้ตรงไหนเนี่ยไปหารถก่อนนะตอนนี้ก็เราได้เริ่มธุรกิจ gift shop ธุรกิจที่หนึ่งของเราแล้วนะครับแต่เรายังไม่ได้เปิดร้านนะเราแค่เช่าเฉยๆแต่ตอนนี้ที่เราทำอยู่เราต้องไปซื้อของเข้าร้านนะครับผมไปอ่าครับไปเอลกาโต้ครับโอ้โหโอ้โหโทรศัพท์มาอีกแล้วได้รถแล้วเหรอดีตอนนี้ยังไม่ได้รับใบสั่งอะไรหรอก
As I said earlier, it's time to pick up some stuff in the new store,
ก็ตามที่ลุง พูดก่อนหน้านะ ว่าได้เวลาไป หาของเข้าร้านหลานแล้ว จะใช้รถคันใหม่หรือใช้รถบรรทุกก็แล้วแต่หลาน
new car, or continue running around with that.
เลยเกมนี้นะครับระบบครับถ้าเราไปจอดหน้าร้านนะครับเนี่ยเราต้องจอดให้ตรงที่จอดนะครับถ้าเราไม่จอดถ้าเราไม่ตรงอ่ะเราจะโดนปรับนะเราค่าปรับเนี่ยอืมก็เอาเรื่องอยู่โอเคตอนนี้เราก็มีหน้าที่ที่จะไปเข็นรถอะไรเนี่ยเข็นรถเข็นบรรทุกจากร้านใดก็ได้ตอนนี้สองทุ่มแล้วร้านปิดหรือยังฮะจอดยานพาหนะกด P นะครับเนี่ยถ้าเราจอดจะเป็นสีเขียวเดี๋ยวผมจะจอดเบี้ยวให้ดูโอ้โหปิดฮะชัดเจนไปเอลกาโต้ปิดยังยังไม่ปิดนะปิดสี่ทุ่มนะใช่อยู่เข็นรถบรรทุกซื้อชั้นวางเครื่องคิดเงินซื้ออาหารไปกินก่อนครับโอ้โหแต่ว่าบัฟฟาโลล้อของเราหิวข้าวนะสิครับงั้นกลับไปนอนก่อนนะโอ้ลุงให้มาซื้อของอะไรตอนดึกตอนดื่นเนี่ยแล้วการชนทุกครั้งของรถเรานะครับมีรถพังนะจะบอกไว้ก่อนนะครับใช้มั่วไม่ได้นะครับรถพังต้องเอาไปซ่อมนะน้ำมันก็ต้องเติมนะครับโอ้สุดอะ อ่ะเดี๋ยวผมจะจอดเบี้ยวให้ดูนะครับ เนี่ยครับถ้าจอดเบี้ยวบนเอ่อตัวหนังสือสัญลักษณ์ข้างบนจะเป็นสีแดงนะครับซึ่งไม่ได้นะเราต้องจอดให้ตรงนะครับ เนี่ยฮะจะกลายเป็นสีเขียวนะไปเข้าบ้านกันนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ครับผมกินอาหารก่อนนอนนะร้านเปิดเก้าโมงใช่ไหมเราตื่นแปดโมง แปดโมงสี่สิบแล้วกันนะแล้ววันนี้ฮะเราบวกไปทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดสามสอง เหรียญนะไปเรามาเริ่มกันวันที่ห้าดีกว่าฮะไปที่รถของเราครับเข็นรถจากรถบรรทุกจากร้านใดก็ได้ยังไงอ่ะเข็นรถ เข็นรถเข็นบรรทุกเออช่างมันเถอะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับผิดกฎหมายซื้อชั้นวางเครื่องคิดเลขกองตะกร้าช้อปปิ้งและชั้นวางทรงกลมฮะรถเข็นบรรทุกอ๋อ นี่คือรถเข็นบรรทุกฮะเครื่องคิดเงินชั้นวางลิ้นชักชั้นวางทรงกลมโอเคฮะแล้วเหลืออะไรอีกก็ครบแล้วฮะสามอันแล้วก็ชั้นวางมีลิ้นชักเหรอตะกร้าช้อปปิ้งโอเคตะกร้าช้อปปิ้งครบแล้วฮะตอนนี้ก็คิดเงินนะไปฮะเราได้ครบแล้วฮะเอาใส่รถกันครับผมนี่ฮะครบไปภารกิจต่อไปวางชั้นและเครื่องคิดเลขของคุณในร้านนะครับร้านที่เราเพิ่งเช่าไปนะครับร้าน gift shop นะโอ้ยชนนะขาดอีกรอบนึงซื้อของเข้าร้านนะ Buffalo Gift Shop อะถึงแล้ววางอันนี้อะไรอะเชียร์เหรอถุงกระดาษนะอาหารสดเอ้ยของเราเนี่ยเกี่ยวอะไรวะ ชั้นวางทรงกลมอะกองตะกร้าช้อปปิ้งวางวางตรงทางเข้าครับแน่นอนแล้วผมเอาถุงกระดาษอาหารสดโอ้โหต้องเอาเข้าบ้านก่อนสิฮะเราวางไว้ก่อน ไปเข็นของมาก่อนฮะแล้วถุงอาหารมาอยู่กับผมได้ไงวะเนี่ยผมไม่ได้ใส่ตู้เย็นไปเหรอไปยังไม่ได้เปิดร้านเลยครับวันที่ห้าแล้วเนี่ยโอ้โหแล้วกู้เงินเข้ามาด้วยกู้บังมาด้วยครับเนี่ยเงินนะนี่ ได้แล้วฮะ โอ้เยี่ยมมากเริ่มดูเหมือนจะเหมือนร้านจริงๆแล้วเนี่ยต่อไปเราต้องไปซื้อของเพื่อเอามาขายแล้วตอนนี้โอเคฮะลุงก็ให้เราไปซื้อของเพื่อเอามาขายนะครับผมรถก็จอดไว้นี่ <laughs> ซื้อกล่องของขวัญราคาถูกและถุงกระดาษจากร้านขายส่งคำแนะนำกด alternate ค้างเพื่อแสดงรายการทั้งหมดไปเราขึ้นรถไปก่อนนะไปเมโทรโรเซลฮะถ้าผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ อี พี นะครับเราก็จะเล่นจนกว่าเราจะเปิดร้านขาย gift shop ได้นะครับตอนนี้ก็บ่ายโมงครับน่าจะทันนะคงทันละเพราะมันร้านโอเคถึงแล้วฮะเยี่ยมเลยเราเข้าไปร้านนะครับทำตามภารกิจนะกด alternate ค้างโอ้โหจะสินค้าขึ้นมาเต็มเลยนะของขวัญราคาถูกของขวัญราคาถูกอยู่ตรงไหนฮะถุงกระดาษเจอแล้วครับของขวัญราคาถูกเจอแล้วฮะนี่ฮะเดี๋ยวต้องเอารถก่อนโอเคกระดาษฮะเอาไปอย่างละสองแล้วกันนะไปคิดเงินกันโอเค เอาเฮ้ยทางออกอยู่ไหนฮะไปเฮ้ยเราเอารถไอ้นี้เข้ามาอีกแล้วอะรถเข็นอะขโมยเขาว่ะโหอยากได้ซุปเปอร์คาร์ว่ะซุปเปอร์คาร์ให้ได้ฮะ <laughs> ก็กลับสู่ร้าน gift shop ฮะหลังจากที่เรามาซื้อแล้วนะนี่ได้ที่จอดพอดีเลยไปรถเข็นบรรทุกถุงกระดาษสองโอเค จะเวียนหัวนิดนึงนะครับของขวัญราคาถูกวางวางอ๋อไปใส่ในนี้นะครับอ้าวเต็มฮะวางไว้ก่อนเยี่ยมมากเจ้าหนูเอาล่ะตอนนี้ได้เวลาเปิดร้านและหาเงินเข้ากระเป๋าได้แล้วขอให้ไปได้สวยนะ กดเปิดร้านยังไงฮะ เปิดร้านโดยใช้แอป Bizman โอเค เรากด Bizman ชั่วคราวฮะ Bizman นะฮะ ตอนนี้เราเปิดร้านครับ เปิดร้านโดยใช้ Bizman อ้าวลูกค้าเข้าแล้วฮะ เริ่มต้นทำงานที่เครื่องคิดเงิน โอ้เราต้องไปประจำที่เครื่องคิดเงินนะ โอเคฮะ แล้วก็ภารกิจก็ดำเนินธุรกิจเป็นเวลา สอง วันครับ ถึงจะจบ quest โอ้ตอนนี้ก็เราเปิดร้าน gift shop สำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็ลูกค้าคนแรกก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคฮะ อี พี แรกก็สำเร็จไปแล้วนะครับสำหรับการเปิดร้านแรกของผมนะครับ โอเคฮะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เดี๋ยว อี พี สอง ตามมานะครับ จะมาเปิดร้านอะไรทำธุรกิจอะไรมาคอยชมกันนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ